สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่โนนสวรรค์ครับ ถามกันเขามาหลายนะครับผม นะครับมื่อนี้พาเดินทางมาแล้วนะพี่น้อง ครับสี่งวดติดนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา <coughs> ถ้าปู่จับให้เลขเด่นกับเลขติดกับมาซีซีได้พี่น้องเด้อ ครับปู่ให้เด่นสี่เลขติดมีสี่แต่ปู่ไม่จับให้นะครับถ้าจับให้ก็เป็นงวดที่ห้านะครับ ดับกระดับขั้นเทพท่านผู้ชม ดับขั้นเทพเข้าสู่ปีที่สาม นะครับผมเอามาให้ปู่ย้ำให้นะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมมาหาปู่ตั้งแต่ต้องงวดแล้วพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาอีกนะครับผม นะครับว่ามาหาปู่โนนสวรรค์แน่บ่าวเฒ่าไม่ให้ปู่ย้ำให้แน่นะครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกัน ท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วครับผม อ่า จับคู่ก็ถือว่าแม่นนี่พี่น้องงวดที่แล้วถ้าปู่จับเลขเด่นกับเลขติดให้นี่ก็มาซีซี นะครับเขาตั้งแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดห้านะครับบ่าวเฒ่าจำได้คือสี่งวดติดนะครับ มางวดที่แล้วเท่านั้นปู่บ่ได้จับซีซีให้นะครับผม กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้อันนี้ของเก่าพี่น้อง นะครับเข้ามาสี่งวดอันนี้งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ วิ่งสี่เลขติดเห็นไหมครับปูจับแค่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับสี่สี่ไม่ได้จับแต่ว่าปูมันไปจับหาศูนย์หาหนึ่งน้ำกัน นะครับดับกระดับ ดับสนิทบนล่าง ดับแม่นปีนี้ปีที่สามนะปูเนาะ
แม่น
ครับงวดที่แล้วปูเลยว่าบริจับให้ถ้า ถ้าจับให้ก็ งวดที่ห้า นะครับส่งท้ายปี ปู่นนสวรรค์ ซื้อนี่จะมือย่าน <laughs> เอางวดนี้มีเปลี่ยนแปลงไหมครับปู
บ่ตัวเก่า
บ่ไม่เปลี่ยนแปลง
ย้ำตัวเก่าเลย
ย้ำตัวเดิม ครับ อ
คันื
ม
คันมันขึ้นมันก็ขึ้นสามห้า
ครับ
คันมันลงมันก็ลงสิบห้าแค่นั้น
ครับผม อืม ขึ้นขึ้นสามหา
แม่น
ถ้าลงลงสามหา
เออ
ฝันมาปู
ถ้าขึ้นมันขึ้นสามห้าคันลงลงหนึ่งห้า
ปู่โนนสวรรค์นี่ท่านผู้ชมที่ปู่ให้ตองวด นะครับวิ่งสองกับสี่มันมาปู
แม่น
นะครับอ่ะอันนี้งวดเก่า พี่น้อง อ่า
เลขคู่มันมันมันจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งแค่นั้นน่ะ
เดี๋ยว ครับ
บ่บ่ขึ้นเกินนั้น
ถ้า ถ้าจับตามสูตรปูเห็นว่าพี่น้อง อันนี้ปูบ่ได้จับสองสองนะปูเนาะ
ว่า
สองสามก็บ่ได้จับ
แม่น
อืม เห็นป่ะพี่น้องถ้าจับงวดที่แล้วสี่สี่
มันมันก็มีสี่สี่สองสองคันมันเป่าน่ะ
ครับ สี่สี่คือบ่มาอีกเนาะออก
ไม่มันบ่มีหักเนาะ
<laughs> จะมาอีกมาดูมาได้แถบปัว
<laughs>
เอาท่านผู้ชมนี่ครับ ดับนะครับเก้าสองนี่เห็นบ่พี่น้องดังๆมานี่ปูว่าดับเด้อเก้าสองนี่ เก้าสองนี่ดับสี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่
อาจารย์มาจากไสกะตา
ดับนัวปัว
คันดับคือดับ
ดับคือดับ
เออดับบนดับล่างดับสนิท
อืม ครับ อืม ถ้ากันกันตัวได้กับปัวว่องให้ตัวเดียวเนี่ย
ฮะ หนึ่งหากับสามหา
อ่าถ้ากันเนาะพี่น้องเนาะปูว่า ถ้าประมาณสองหาขึ้นหนึ่งหากับสามหา
เมียน
นะครับผมเอา เดี๋ยวเบาเท่าเขียนกันไว้ให้
หานี่ยั่งเล่นบ่ค่ะปู่
หนึ่งห้าสามห้า เออ
อันนี้กันนะพี่น้องเด้อปูว่า อ่า
เห็นว่าที่ที่มันนั่นที่อาจารย์มัน
ครับ
เจ็ดเก้ามันมา
ครับผม
มันแปดเจ็ดมันมา
ครับ
ที่อาจารย์ให้แปดเจ็ด
มารอบหลัง
นั่นรอบหลังอ่ะเน้นเน้นให้เก้าเจ็ดเลย
ปูเลยเน้นให้เลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แม่น
อ่า
มันคือมันแต่มันลงลงตัวหนึ่งขึ้นขึ้นตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ เอานี่ปูที่ปูให้ตองวดได้ท่านผู้ชมเด้อวิ่งสองกับสี่บนล่างเลขติดเลขติดสองสามสี่ห้า
อืม
นะครับสองสี่สี่สองสองห้าห้าสอง สองหกหกสองสามคู่นะปูเนาะ
แม่น
เลขสามตัวปูนี่ครับให้สี่สองหกสี่สองห้าหกสองห้าหลักร้อยคือสี่กับหกนะปู
แม่น
ปูเน้นให้ก็คือสองห้า ห้าสองในพี่น้องจะเน้นสองห้า แต่ว่า เด่นคือเด่นสอง
กระเด็นสองร่องสี่
ครับ ครับปู
กระเด็นสองมันใส่สองหา
อืม
สองหานี่ทางเทียสองนี่กลายกลายเป็นสามหรือเป็นหนึ่งจังซี่นะ
อ่า คืออาจจะขึ้นไปเป็นหนึ่งหาเป็นสามหา
แม่นขึ้น ขึ้นตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งจังซี่นะ
แสดงว่าหานี่เด่นเลยตัวนี้ปูเนี่ยหานี่ให้ติดไว้เล่นบ่
เออก็ติดติดหาไว้
อืมคือว่าขันมาน้ำกันคืองวดเจ็ดเก่าเนาะปูเนาะเลข
มันก็แม่นี่ก็
เลขติดมาน้ำกันเนาะปูเนาะ
สองสามสี่ห้านี่เห็นบ่
อ่า มาน้ำกันได้
ห้างเทียนห้างเทียมมาสามตัวก็ได้
ครับผม
ห้างเทียมมาสองตัวฮะห้างเสีย
ครับ งวดนี้บ่ฝันดีบ่ปู
นั่นที่เป็น สี่สามห้าหรือสี่สองห้าจังเสีย
ครับ สี่สามหาก็ได้เห็นบ่
แม่น
อืมแต่ว่าสี่หานี่บ่มาน้ำกัน
เอามันดับแล้วดิ
มันดับ <laughs>
สี่ห้าสี่หกห้าเจ็ดห้าแปดมันดับแล้วดิ
เออ เห็นว่าพี่น้องงวดที่แล้วดับหาเก้า
เออ
ปูว่าหาเก้าเก้าหาดับอืม บ่ต้องซื้อนะครับท่านผู้ชม ดับนี่ปีที่สามแล้ว นะครับบ่ฝันดีบ่ปูมัน
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝันหยังเออเดี๋ยวเสือนี่ให้เบิ่งเฮ็ดอันนั้นเมื่อคืนนี่ไหม
อันใดปู เฮ็ดอันใดครับผม
ขอน้ำเท่า ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้จุดธูปบ่ปูหรือจังได
แม่น
โอ้เลขธูปเอาพี่น้อง
เลขเลขทูปเลขทูปอันนี้มัน
นะครับผม เอาจังไดปู
มันหักไหม แต่เขาว่าเป็นหนึ่ง
มื้อวานมาจะมาหาปูละปูผมกับมาทางนี้ได้มื้อวาน
มาเฮ็ดแต่เมื่อวานเนี่ยออกไปตั้งแต่ สี่โมงเช้า
อ๋อ ให้เจ้าเฮ็ดไปเฮ็ดพิธีหยังกับปู
แต่งแก้
แต่งแก้
แต่งแก้บูชาโศก
โอ้แต่งแก้บูชาโชค ปูเปิดดวงน้ำบ่นี่ปู
แม่น
อืม ปูเปิดดวงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่งแก่บูชาโชค เอาอืมท่านผู้ชม ไอ้ที่ไปเฮ็ดแต่งแก้เมื่อวานนี่บ่ปู
บ่นี่เฮ็ดเอาอยู่ในห้องนี่นะ
เฮ็ดอยู่ในห้องจุดอยู่ในห้องนี่
จุดอยู่ในห้องนี่ท้าวเวสสุวรรณก็อยู่ในห้อง
โอ้ขอขอท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ ปูจุดธูปเลขธูปปูสี่หนึ่งห้าที่ปู
มันจะเป็นสี่หนึ่งห้าหรือสี่เก้าห้าซินี่
สี่หนึ่ง
มันมันมีอยู่สองอันนี่
เทปูอืมอันนี้มันบ่ชัดนะปูเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นล่างๆอืม
มันเป็นล่างๆมันคือจังเบิ่งจังนั้นคือจังมันเก้าหรือหรือหนึ่งซินี่
อืม
แต่แต่หนึ่งแหละมันชัดกว่า
หนึ่งละปูชัดนี่ท่านผู้ชมนี่หนึ่งชัดเอาเลขทูบเดี๋ยวเขียนให้ได้พี่น้องเด้อเขียนให้
แม่น เออ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมนำนะครับ
สี่หนึ่งห้าตัวค่ะปูนี่
อืม
แม่น
ครับ
แต่ตาม
อืม
แต่ว่าสี่หาเพราะมันนำกันกระตัดกันเลยแค่สี่หนึ่งกับหนึ่งหากับตรงกับอืมนะครับผม
แม่น
อืมชัดอยู่เด้ค่ะปู
ขอขอสินใหญ่
ขอวันสินไง
แม่นดับได้มื้อนี้
อันนี้เป็นสินดับ
สินดับ
ขอมือนี้มือนี้บ่ครับหรือสินที่แล้ว
ของเช้าเนี่ย
ขอมือเช้านี่จุดมือเช้านี่
จุดของเช้าเนี่ย
อืม
อืม
ครับซีที่ปูนี่ซี
เออมันมันสี่น่ะมันขึ้นมาแล้วแต่แต่ตัวกลางนั่นน่ะ
ตัวกลางนี่
เป็นหนึ่งบ่หรือ
เป็นหนึ่ง
ว่ามันหนึ่งล่ะค่ะมันชัดอยู่
เออ
อืม
สี่หนึ่งห้าบ่
หนึ่งหาเด้อปูเนี่ย
เออ
สี่หนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะอืมอ๋อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
อันนี้มันสี่สองห้า
ครับเลขทูบ
นี่ธูปท้าวเวสสุวรรณ
ครับเลขทูบท้าวเวสสุวรรณ
เออ
นะครับปูขอมือเช้านี่สินเป็นสินดับปะปูสิน
เป็นสินดับ
ครับ
สินดับมันสุเทียมมันเข่านั่นนะ
สี่หนึ่งห้าตัดเอาก็จะได้
ในสองคู่
หนึ่งสี่หรือหนึ่งห้าปู
นั่นก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสี่สี่ห้าไปว่าได้
หาสี่สี่ห้าไปได้
แม่น
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ก็ได้แค่นั้นหาหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
นี่ได้แค่นั้นนึง
แค่นี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าสี่ห้าห้าสี่
ดับ
ดับนะครับท่านผู้ชมอืมเอานะครับปูขอเมื่อเช้านี้นะครับวันนี้เป็นวันพระได้อพี่น้องเด้อนะครับ
พระใหญ่มือดับพร้อม
วันพระใหญ่เอาแต่คือเป็นศีลสิบสี่คำเป็นศีลดับติปู
สินดับ
บ่
เรียน
ศีลนี่บ่เป็นศีลสิบห้า
บ่เรียนอ้ายดิ
โอ้เป็นศีลดับ
เรียนอ้าย คันคันเดือนลาดมันจะเป็นเดือนหนึ่งเดือนไทยมันเป็นเดือนลาดจังสินะ
ครับ อืม
เดือนเดือนไทยเฮา
เอาท่านผู้ชมนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าสี่ปูจุดเช้านี้นะครับ วันพระนะครับเลขถูกท้าวเวสสุวรรณปูจุดอยู่ใน อ่ากุดปูนี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับสี่ห้าห้าสี่บ่ต้องตัดนะพี่น้องเด้อ ดับสนิทไม่มาด้วยกันนะพี่น้อง
สี่ห้าสี่หก
หนึ่งหากับตรงกับตัวที่ปูให้กัน นะครับ สามหาก็อยู่ในเลขติดปูว่า นะครับเลขปูไฮมี่สี่สองสองสี่สองห้าห้าสองสองหกหกสองกันหนึ่งห้ากับสามห้าแค่นั้นเอง นะครับเลขติดอ่าเลขสามตัวสี่สองหก สี่สองห้า หกสองห้าครับผมอ่าเลขถูก
แต่หกสองหามันนั่นเลขกันอย่างเลขเลขห้าหมื่นเลขซ่องห้าหมื่นเขา
<laughs> ตรงกันมาปูมันตรงกัน
มันตรงกัน
อืม เอาท่านผู้ชม
เลขซ่องห้าหมื่น
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
อัน
ครับผม
นี่ยังเนี่ย
ก็ของปูนี่ลงให้ตั้งแต่วันที่สองที่แรกว่าจะมาหาปูตั้งแต่ วันที่หนึ่งนะปูเนาะ
เออ
ปูว่าบ่ว่างก็เลยได้มาหาปูวันที่สอง นะครับอ่ามันก็ไปตรงนะครับมี ก็ไปตรงกันแน่เลยพี่น้องนะครับผม
มันก็ตรงกันแน่บ่ตรงแน่กันแหละ
อ่า ตอนเน้นๆคือสองหาคือเก่าบ่ปู
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชม
เน้นสองหาคือ
ดับสนิทนะพี่น้องย้ำดับให้คือสี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า สองเก้าเก้าสอง หกศูนย์ศูนย์หก สองเก้านี่เลขดังนี่ปู อ่า
มันดังอยู่มันดังกระซ้ามัน
ดังกระดับมาปู
แต่เฮาบ่ดัง <laughs> แต่เฮามันดับ
เอาท่านผู้ชมปูเน้นที่สองหาได้พี่น้องได้อปูจับคู่ให้ เข่ามาสี่งวดพี่น้องงวดที่แล้วนี่ถ้าปูจับก็คืองวดที่หาเห็นบ่ซีซีนี่ปูประจับให้ซีเห็นบ่วิ่งสีเลขติดกับซีนี่
ผู้ใดเป็นมันสิว่ามันสิเป่าเนาะ
อ่า
ค่ะปู่
อ่า
เออกันกันคันบ่เป่าก็มาหาหาเลขเฮานะ
อ่า เอาเลขถูกซีหนึ่งหาปูจับให้ซีหนึ่งหนึ่งซีหาหนึ่งหนึ่งหา
งวดนี้คือกันนี่งวดนี้คันคันมันเป่ามันก็เป่าสองสองสี่สี่
ครับ เอาท่านผู้ชม
ถ้าบอกก็บ่าเฒ่าเอ้ยคันมันเป่าเป่าสี่สี่หนึ่งหนึ่งเด้อก็ยังว่า
แมนอยู่งวดที่แล้วนี่ปูว่านี่ ถ้าเป่าคือซีซีกับหนึ่งหนึ่งเห็นบอกกับมาซีซีลีพี่น้อง
เออ
งวดที่แล้วปูจับให้แค่นี้เด่นซีคู ร่องสองงวดนี้ห่างหน่อยลง
อันนี้คือกันนี่ก็ได้ คันมันเป่าก็เป่าสี่สี่กับสองสองแค่นั้น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผมปูเน้นที่สองหาได้พี่น้องเด้อนับสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองเน้นที่สองห้า ถ้าตัวนาขึ้นอยู่ที่เป็นหนึ่งหานะครับเอ้ยลงหนึ่งหาเพิ่มขึ้นสามหา
อืม
กันเห็นไหมครับพี่น้อง
นี่แค่นี้
แค่นี้เพราะว่าหนึ่งหากับตรงกับเลขถูกปูอยู่แล้วตัวนี้กับหนึ่งซีอีกหนึ่งซีซีหนึ่งอีกคู่หนึ่ง เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมไม่ปูย้ำให้แล้ว นะครับ เพราะว่ากันคลิปหน้าเขาจะว่าตัดยังละปู
ให้มาตัดอันง่าไม้นะง่าไม้ที่มันหักลง
หน้าใหม่ปะครับอ๋อ เอานะครับผมให้ได้โชคหมานครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม